สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ช่องแม่บีเอนจอยค่ะ ช่วงนี้ถ้าแม่มาเจอกับหนูเวลานี้นะ คือน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะแม่ เราจะมีงานสวยๆงานเก๋ๆมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทุกทุกวันแล้วก็เราจะเดินคลิปไปค่ะแม่ ในแต่ละวันหนึ่งวันต่อหนึ่งคลิปนะแม่นะสำหรับช่องแม่บีเอนจอยค่ะ วันนี้นะคะสินค้าที่ลูกจะมานำเสนอให้กับคุณแม่คือ ep หก อ่า แปดสิบหก แล้วนะคะ งานผ้าซิลค์ค่ะย้ำว่า แปดสิบหก นะแม่นะผ้าซิลค์เลย รอบอกตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบหก นิ้วค่ะ คุณแม่จ๋าใส่สวยๆใส่เก๋ๆกันเลยค่ะแม่ว่าคุณแม่จะใส่ทำงานใส่ออกงานนะคะ ได้หมดเลย ใครจะใส่เที่ยวก็ได้ งานแต่งงานบวชใส่เป็นแม่งานได้หมดเลยนะคะสำหรับงานรุ่นนี้ค่ะแม่ ส่วนความยาวเลยจ้ะคุณแม่จ๋างานรุ่นนี้ความยาว สามสิบแปด นิ้วเลยแม่ ลูกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใส่แล้วอยู่เข่าล่างดีไซน์สวยเลยนะ ไม่พอค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้สะโพกได้ใหญ่นะ สาวอวบสามารถใส่ได้เลยค่ะแม่ มีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะ ลืมบอกราคาไปเลยแม่จ๋าราคาประหยัดมากๆเลยสำหรับงานผ้าซิลค์ที่ผสมงานผ้าไหม สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋าสีแรกเลยค่ะแม่จ๋าตัวนี้สีเขียว แม่เขียวอะมันจะออกเป็นโทนเขียวขี้ม้าเขียวสวยๆแบบนี้เลย เรียบหรูดูดีสุดๆกันไปเลยค่ะ เหมาะกับแม่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบความที่แบบ ไม่ชอบงานปักไม่ชอบตัวแต่ง แม่ชอบอะไรที่มันใส่แล้วมันดูสบายหูสบายตาที่สุด เอฟตัวนี้ค่ะแม่นะคะ แม่จ๋ารุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะแม่จ๋าตามด้วยเลยค่ะแม่ตัวนี้สีครีม ความยาวตัวนี้อยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วเลยนะแม่นะ สีครีมก็สวยค่ะแม่ สีครีมเนื้อผ้าไม่บางไม่ต้องใส่ซับในเลยก็ได้ ดีไซน์สวยๆเรียบหรูดูดีแบบนี้ สีครีมค่ะแม่ ตามด้วยเลยจ้ะคุณแม่จ๋าแม่แม่บางท่านอาจจะมองหา แม่อยากได้งานเดทดำมาลูกเอาไว้ติดตู้ไว้นะคะ แม่จ๋าก็ลูก มีสีดำให้กับคุณแม่นะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ ดีไซน์สวยเหมือนกันนะ สีดำเป็นสีที่คลาสสิก สีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ต้องมาจับจองสีดำกันค่ะแม่ ตามด้วยเลยนะคะ คุณแม่จ๋าสีขาว คุณแม่ด้วยความเป็นขาวอ่ะบางทีเราจะไม่มีความมั่นใจในการใส่ชุดสีขาวเลยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าสีขาวแล้วมันจะบาง แม่ต้องหาซับในมาใส่อีก ใส่แล้วมันจะบางเห็นข้างในหรือเปล่า คุณแม่ดูได้เลยค่ะ เนื้อผ้าตัวนี้ เนียนนิ่มผ้าหนา ผ้าไม่บางเลยนะคะ ตัวนี้สีขาวค่ะแม่ ตามด้วยเลยจากคุณแม่จ๋าจะมีสีชมพู ชมพูก็สวยนะ ชมพูตัวนี้ใส่ออกงานงานบวชงานแต่งงานบุญ งานผ้าป่ากฐินได้หมด หรือว่าใส่เป็นแม่งานได้เลยค่ะสำหรับตัวสีชมพูค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเลยค่ะ คุณแม่จ๋าคือตัวที่ลูกใส่เลยนะ ลูกใส่สีแดงให้ดู เพราะว่าแม่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งในรุ่นก่อนๆหน้านี้ แม่จะบอกว่าอุ้ยลูกสีแดง เป็นสีที่มันจะสีแป๊ดไปไหมแม่สีแดงมันใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกเวลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สีแดงในรุ่นนี้จะเป็นสีแดงออกคล้ายๆ งานแดงวาย ใส่สวยใส่น่ารักมากๆเลยค่ะแม่ ทรงคอจะเป็นงานคอกลมนะแม่นะ ราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะแม่จ๋า ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าอยู่ข้างใต้ อ่ามีทั้งเบอร์โทรศัพท์คือเบอร์นี้นะ แล้วก็ Line แอดค่ะคุณแม่จ๋าอยู่ตรงนี้เลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าช่องแม่บี Enjoy ค่ะแม่ วันนี้เดินทางถึง ep แปดสิบหก แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้โลกต้องขอกราบลาไปก่อนค่ะแม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ